ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับคุณหมอธนเดชนะคะกับประเด็นเรื่องราวของโรคมะเร็งค่ะรู้ก่อนรักษาให้หายได้นะคะแน่นอนนะคะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยคุณหมอบอกถึงสาเหตุไปแล้วแต่ถ้าเกิด
ครับ ครับ
ไอสาเหตุเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งบางคนก็อาจจะยังเช็คไม่ได้ว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้แล้วมันจะเสี่ยงต่อการเป็นเพราะท้ายที่สุดเราต้องไปพบแพทย์ถึงจะทราบใช่ไหมคะแต่ก่อนไปพบแพทย์เนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะถึงขนาดที่ตัวเราเองเนี่ยต้องไปพบคุณหมอแล้วล่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ก็ทางสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับก็ได้
ค่ะ
ให้ข้อคิดนะครับในเรื่องของสัญญาณอันตรายของร่างกายนะครับก็อาจจะมีที่เราพอสังเกตเองได้นะครับเช่นอาจจะมีแผลตามตัวที่ไม่หายภายในเวลาที่เหมาะสมนะครับบางครั้งที่เราหกล้มแผลถลอก5วัน7วันก็หายแล้ว
ค่ะ ค่ะ แผลก็จะแห้งแล้วนะคะอ๋อ
แห้งนะครับอาจจะถูกมีดบาดถึงจะไม่ไปเย็บยังไงมันก็หายเองนะครับแต่ว่าถ้ามีแผลตะปุ่มตะป่ำนะครับคล้ายๆกับดอกกระหล่ำ
ค่ะ
และอาจจะมีเลือดซึมเป็นสักเดือนแล้ว2เดือนแล้วอย่างนั้นคือถือว่าแผลไม่หายในเวลาปกติควรจะไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันต่อไปก็อาจจะต้องสังเกตว่ามีตุ่มมีก้อนตามตัวไหมนะครับบางคนอาจจะมีตุ่มขึ้นบริเวณเหนือไหปลาร้าตุ่มบริเวณคอสองข้างนะครับหรือว่าบริเวณของในช่องท้องหรือว่าบริเวณขาหนีบมีก้อนอย่างนี้ไม่ปกติ
ค่ะ
ควรจะไปพบแพทย์นะครับอันนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่ง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็อาจจะสังเกตว่าเราเคยมีไฝมีหูดนะครับมันก็โตอย่างอยู่กับเรามา 20-30 ปีแล้วปกติ
ค่ะ
วันดีคืนดีไฝโตขึ้น นะครับมีขนาดขยายขึ้นมีสีที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับแล้วมีจุดๆขึ้นใกล้ๆเคียงเราก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนั้นไม่ปกติแล้วนะครับควรจะไปพบแพทย์
ค่ะ
นะครับอันต่อไปที่จะต้องระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของลักษณะของการ ระบบทางเดินอาหารนะครับเช่นอยู่ๆก็กลืนอาหารลำบาก
ค่ะ อืม
ท้องอืดประจำอะไรทำนองนี้นะครับควรจะไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับการขับถ่ายก็สำคัญ นะครับถ้าอยู่วันดีคืนดีท้องผูกประจำ นะครับนั่งทุกวันก็ไม่ออก
อืม
หรือบางครั้งมีท้องผูกพอถ่ายออกไปปุ๊บต่อมาก็มีท้องเสียตามมา
ค่ะ
สลับกันหรือคำได้ก้อนอะไรต่ออะไรทำนองนี้ก็ควรจะพบแพทย์
ค่ะ
นะครับอันต่อไปก็อาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับเช่น มี ไอเรื้อรังอะไรทำนองนี้นะครับอาจจะเป็นโรคร้ายก็ได้ไม่ร้ายก็ได้นะครับแต่ว่าควรจะพบแพทย์เอ็กซเรย์จะบอกได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับอันต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการสังเกตร่างกายเราเองมีเลือดออกตามทวารต่างๆนะครับอยู่ๆมีเลือดออกทางปาก
อืม ค่ะ มีอะไรที่มันผิดปกติไปจากเดิมที่เราเป็นเนี่ยนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับหรือว่าถ่ายอุจจาระมีเลือดปนหรือเลือดออกทางช่องคลอดอันนั้นไม่ปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับควรจะพบแพทย์
นะคะ อันนี้จะเป็นสัญญาณบ่งบอกในเบื้องต้นแต่พอไปพบแพทย์สมมติไปตรวจแล้วล่ะนะคะพอโหเราเนี่ยเป็นละทราบว่าเป็นแล้วนะคะลำดับแรกเนี่ยทำยังไงดีคะคุณหมอจะต้องก็แน่นอนอยู่แล้วแหละคนก็ต้องแบบตกอกตกใจนะคะแล้วก็เกิดความกังวลนะคะคุณหมอ
ครับ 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 ถูกต้อง ครับ ในเรื่องเมื่อกี้พูดถึงสัญญาณอันตรายนะครับถ้าพบตั้งแต่
ค่ะ
เป็นเล็กๆน้อยๆรีบไปพบแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะน้อย
ค่ะ
แต่มันไม่ได้บอก 100% นะครับอาจจะเป็นเยอะก็ได้นะครับเพราะถ้าเป็นระยะน้อยโอกาสรักษาหายขาดก็จะค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าพบว่าเป็นแล้วนะครับเป็นแล้วก็คือว่าคุณหมอตรวจละเอียดหมดทุกอย่างแล้ว ตัดชิ้นเนื้อแล้วตรวจทางพยาธิวิทยาแล้วใช่แน่ๆ คุณหมอก็ในเรื่องโรคมะเร็งจะไม่มีคุณหมอ คนใดคนหนึ่งที่เก่งอย่างเดียวนะครับจะต้องเป็นทีมงานก็จะมีคุณหมอทางศัลยกรรมคุณหมอทางเคมีบำบัดคุณหมอทางฉายรังสีนะครับแล้วก็คุณหมอทางนิวเคลียร์
ค่ะ
เวชศาสตร์นิวเคลียร์
ค่ะ
ที่จะมานั่งคุยกันนะครับที่จะบอกว่าควรจะมีขั้นตอนในการรักษาเป็นแบบใดแล้วก็ทำแบบไหนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นด้วยการผ่าตัดตามด้วยเคมีบำบัดอะไรทำนองนี้นะครับหรือเริ่มต้นด้วยฉายรังสีแล้วค่อยมาผ่าตัดอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีขั้นตอนของการรักษาที่ดีที่สุดกับคนไข้เพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะคนไข้เองก็ควรที่จะต้องปฏิบัติแล้วก็เชื่อฟัง
นะครับ ถูกต้องครับ
ตามแผนการรักษาของคุณหมอ
ขอให้เชื่อขอให้มั่นใจนะครับว่าทีมที่ดูท่านเนี่ยคุณหมอได้ทำดีสุดแล้วนะครับได้ปฏิบัติตามแต่ว่าถ้ายังไม่ค่อยมั่นใจก็อาจจะลองหาความเห็นที่สองจากคุณหมออื่นก็เป็นสิทธิ์อยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของภาวะจิตใจของผู้ป่วยล่ะคะคุณหมอ
ครับ ครับ
เมื่อเราทราบในเบื้องต้นแล้วอย่างคุณหมอเนี่ยต้องเจอคนไข้
ไอ้นั่นเป็น ถูกต้องครับ
เป็นเยอะมาก
อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับโรคมะเร็งไม่ใช่เป็นโรคที่เหมือนกับหวัดหรือว่าไส้ติ่งอักเสบนะครับพอเป็นแล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจถ้ามีอะไรก็ควรจะคุยกับคุณหมอนะครับปรึกษากับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ปรึกษาที่เป็นพยาบาลที่ได้รับการ ฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วอะไรทำนองนี้นะครับหรือไม่ก็คุยกับคนไข้เป็นมะเร็งที่เคยรักษาและหายมาแล้วนะครับว่าผ่านขั้นตอนอะไรบ้างต้องทำอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นก็จะช่วยคนไข้ได้บ้างนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องก็จะมีส่วนสำคัญที่จะให้กำลังใจคนไข้เพื่อให้รักษาได้ครบตามแผนการของคุณหมอนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะพักผ่อนนอนหลับได้ทานอาหารได้อันนี้ญาติพี่น้องช่วยได้มากครับ
ค่ะแสดงว่าการให้กำลังใจของคนในครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก
ครับ สำคัญมากครับเพราะว่าอยู่กับครอบครัวกับคนรักเนี่ยนานมากนะครับพบคุณหมอก็ไม่นานการให้ยาเคมีก็ไม่นานมากผ่าตัดก็อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับส่วนที่เหลือจะเป็นเรื่องของการอยู่กับครอบครัวจิตใจจะมีความสุขไหมขึ้นกับครอบครัวทานอาหารได้มากหรือน้อยไหมขึ้นกับครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะหรือว่าผู้ป่วยเองอาจจะหันมาใช้หลักของธรรมะช่วยบำบัดนี่พอจะเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
ก็ได้ครับขึ้นกับพื้นฐานนะครับถ้าเข้าวัดเข้าวาเป็นประจำนั่งสมาธิเข้าอกเข้าใจถึงหลักการของพุทธศาสนาทุกอย่างอันนั้นแหละก็ดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ค่อยได้เข้าวัดอะไรแต่อะไรก็อาจจะ ทำบุญสุนทานให้รู้สึกสบายใจสักหน่อย
คือทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง
ครับ ใช่ครับ
คือก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องเครียดนะคะบางคนก็อาจจะทำใจได้ยากหรือว่าลำบากแต่มันก็ต้องทำใช่ไหมคุณหมอ
ถูกครับ ครับ พยายามครับจะดีสุดนะครับแต่ว่าขึ้นกับพื้นฐานของแต่ละคนนะครับบางคนก็เข้าวัดเข้าวาทุกวันทุกอาทิตย์อะไรทำนองนี้บางคนก็ค่อนข้างห่างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีที่เหมาะสมของแต่ละคนแต่พุทธศาสนาน่าจะมีบทบาทแน่นอนครับที่จะช่วยคนไข้กลุ่มนี้ได้
ค่ะนะคะ ค่ะ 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 นะคะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมสั้นๆนิดนึงค่ะนะคะถึงโรคนี้ค่ะคุณหมอ
ครับ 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 ก็ถ้าจะฝากก็บอกว่ามะเร็งเนี่ยไม่เป็นดีที่สุดนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องของสาเหตุไปแล้วนะครับว่าอะไรทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับถ้าสูบบุหรี่อยู่ก็งดสูบบุหรี่นะครับถ้าเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงต่อการที่จะเป็นหูด หรือว่ามี อะไรที่คิดว่าเสี่ยง
ค่ะ
นะครับทั้งเรื่องอาหารการกินการใช้ชีวิตแล้วก็การติดเชื้อก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามีอะไรก็ปรึกษาคุณหมอประจำตัวของท่านนะครับคุณหมอได้คำแนะนำได้นะครับเวลาเราอาจจะไม่ค่อยมากนักที่จะพูดเรื่องพวกนี้โดยละเอียดนะครับอาจจะปรึกษาคุณหมอดูแต่ว่าเราได้บอกไปแล้วถึงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรพยายามหลีกเลี่ยงครับ
ค่ะ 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 ที่สำคัญนี่หมั่นตรวจสุขภาพนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราเองก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะคะนะคะน่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าคงจะต้องขอเรียนเชิญคุณหมอมาร่วมให้ความรู้กับพวกเรากันอีกนะคะเชื่อว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการในคืนนี้นะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะคุณหมอธนเดชสินทุเสกค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับคุณหมอธนเดชและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ